ข่าวลึก
ค่ะก็กลับเข้ามาในช่วงที่สามของทางรายการนะคะและก็ช่วงนี้เราจะมาตามกันกับความเคลื่อนไหวหลังจากที่นางสดศรีสัตยธรรมคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ออกมาระบุว่าได้มีนายทหารนั้นเตรียมที่จะทำปฏิวัติเงียบซึ่งความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็ปรากฏว่านะคะก็มีหลายฝ่ายละค่ะได้ออกมาตอบโต้นะคะกับกระแสข่าวดังกล่าวแม้กระทั่งนะคะในส่วนของกองทัพเองค่ะวันนี้ก็ออกมาปฏิเสธนะคะพร้อมกับมีการแสดงจุดยืนว่าทหารนั้นไม่เคยคิดที่จะทำการปฏิวัติค่ะ การแถลงข่าวดังกล่าวนะคะนำโดยพลเอกทรงกิติจักรบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมกับบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดเพราะทางกองทัพนั้นให้การสนับสนุนและอยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะ
กองทัพไทย นะอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ท่านเชื่อเถอะครับว่า เราจะไม่ล่วงละเมิด นะ สิทธิเสรีภาพของประชาชน ท่านเลิกเชื่อข่าวลือนะครับ ที่บอกว่าทหารจะปฏิวัติ ไม่มีครับ ท่านเลิกเชื่อข่าวลือว่าทหารจะเกี่ยวข้องทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น เรามีสิทธิ์ คือหนึ่งเสียงหากมีการเลือกตั้ง ถ้าเลือกตามวาระก็คือปลายปีนี้ จะมีการเลือกตั้งก็ไปหยอดหนึ่งเสียงเท่ากันเท่ากับ ทุกคน ที่ยืนต่อหน้าผม
และถ้าหากว่าจะย้อนกลับไปดูท่าทีของกองทัพบกนะคะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนั้นก็ได้ออกมายืนยันตั้งแต่แรกที่เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกใหม่ๆซึ่งก็ล้วนเป็นจุดยืนเดิมที่ชัดเจนของกองทัพค่ะ
ปีบนตำแหน่งผบทบท่านยืนยันได้หรือไม่ครับว่าจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นครับ ก็เพราะผมไม่ไม่ไม่เคยคิดเรื่องนี้นะฮะผมใช้คำว่าผมไม่เคยคิดเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับก็ข้อสำคัญก็ก็ก็อยากกดดันทหาร นะครับให้ทหารได้ทำหน้าที่ของทหารเองแสดงว่าความคิดเรื่องการปฏิวัติไม่มีอยู่ในสมองท่านเลยก็ไม่มีไม่มีจะคิดอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ควรจะคิดอยู่แล้วยืนยันว่าไม่มีแน่นอนครับก็ไม่ต้องยืนยันเลยทำไมต้องยืนยันก็พูดแต่ต้องเชื่อมั่นเลยว่าพูดแล้วก็ถามว่าคิดไม่คิดผมบอกผมไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดตอนนี้
ท่านคะแต่สำหรับท่านแล้วการปฏิวัติมันถือเป็นการแก้ปัญหาไหมคะหรือว่ามันจะเป็นการสร้างปัญหาอีกอย่างหนึ่งจากที่ท่านก็มีประสบการณ์มาหลายครั้งจนถึงครั้งล่าสุด
ก็คงต้องให้สังคมดูมั้งครับว่ามันควรจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมคิดว่าผมคงไม่สามารถจะออกความเห็นได้ว่าว่ามันดีหรือไม่ดียังไงผมว่าเริ่มกันใหม่วันหน้าดีก่อนจากวันนี้ไปแล้วกัน
เพราะว่าท่านน่ะมีสีอะไรหรือเปล่าหรือไม่มีสีแล้วที่เขาบอกว่าท่านไม่ชอบสีแดงหรือว่าอะไรเงี้ยพูดให้พูดให้สังคมสบายใจนิดนึงได้ไหมคะ
ผมไม่เคยบอกผมไม่ชอบสีแดงเลยใครบอกไม่รู้ในหนังสือพิมพ์เขียนทุกวันอะผมไม่เคยพูดเลยนะสีผมสีเดียวกับพวกคุณทุกคนอะ ก็เป็นอย่างนี้สีผมคุณจะสีอะไรไม่รู้ผมว่าสีคุณนี่แหละ
เดียวกัน
สีคุณประเทศไทยมีสีเดียว
ค่ะ
นะครับก็คือคือสีแห่งคนไทยสีแห่งความรักความสามัคคีแล้วก็กลับมาเป็นคนไทยเหมือนเดิมได้ไหมครับผมขอร้องสังคมประเทศไทยมันน่าห่วงทุกเรื่องอะ ห่วงทุกคนผมอยากให้ทุกคนห่วงเหมือนผมห่วงเนี่ยแล้วมันจะดีเองอ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอโทษถ้าเสียงมันไม่เพราะหน่อยมันดุไปนิดก็ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษ การเองอยู่แล้ว
ขณะที่ในส่วนของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะคะในช่วงนี้ก็ต่างเตรียมความพร้อมนะคะไปสู่การเลือกตั้งแหละค่ะแม้ว่าจะมีการออกมาให้ข่าวนะคะของคุณสดศรีสัตยธรรมคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตามทีเนี่ยนะคะแต่ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนั้นก็ไม่ได้มีความวิตกเนี่ยนะคะกับประเด็นที่มีการออกมาให้ข่าวของคุณสดศรีแต่อย่างใดค่ะโดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยนั้นก็มีการกล่าวถึงกระแสข่าวการทำปฏิวัติเงียบว่าเชื่อว่ากองทัพคงจะไม่มีการทำปฏิวัติตามที่เป็นอยู่ในเวลานี้เพราะว่าที่ผ่านมาผู้นำกองทัพก็ได้ย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าจะไม่ทำปฏิวัติอย่างแน่นอนดังนั้นจึงต้องเชื่อในคำพูดของผู้นำกองทัพที่ได้ประกาศออกมาและอย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยก็สนับสนุนการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยและส่วนตัวก็มองว่าหากจะไม่มีการเลือกตั้งจริงก็น่าจะมาจากรัฐบาลยืดเวลาให้อยู่ครบเทอมโดยอาจจะอ้างว่ายังแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นไม่เสร็จมากกว่า ในขณะที่นายชวนหลีกภัยนะคะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังกล่าวถึงกรณีเดียวกันนี้ค่ะว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายเมื่อถึงวาระที่รัฐบาลยุบสภาก็มีการเลือกตั้งใหม่เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยและพร้อมกันนั้นนะคะนายชวนหลีกภัยก็ยอมรับค่ะว่ามีคนอยากให้มีการปฏิวัติเกิดขึ้นซึ่งถือเป็นเรื่องของคนคนนั้นแต่ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นจะต้องยึดมั่นในแนวทางประชาธิปไตยและเดินไปตามทางนี้ส่วนกกตเองก็มีหน้าที่ที่จะดูแลการเลือกตั้งก็จะต้องรับผิดชอบกันไป ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะด้านนายประพันธ์นายโกวิทกรรมการการเลือกตั้งด้านการบริหารงานเลือกตั้งนะคะก็กล่าวว่าวันนี้เราคงไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติแล้วเพราะไม่มีลางบอกเหตุอะไรอีกทั้งผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมายืนยันหลายครั้งว่ามีการเลือกตั้งและทหารก็วางตัวเป็นกลางให้ประชาชนได้ตัดสินดังนั้นควรจะเลิกพูดได้แล้วเพราะข่าวออกไปยังต่างประเทศนั้นทำให้ขาดความน่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งทางนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าจะมองถึงปัจจัยของการปฏิวัติเงียบเนี่ยนะคะตามที่ทางตัวของคุณสดศรีสัตยธรรมนั้นได้ออกมาระบุเอาไว้เนี่ยนะคะถ้าหากพิจารณานะคะจากช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะก็คือประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันที่จะถึงช่วงเวลาที่นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นได้ออกมาระบุว่าจะมีการยุบสภาภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั่วประเทศค่ะ
ว่าผมตั้งใจอย่างนี้ครับว่า จะนำเรื่องขึ้นทูลเกล้า เพื่อที่จะให้มีการยุบสภาเนี่ยไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นกรอบเวลาที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าความชัดเจนในเรื่องกฎหมายกฎระเบียบ การแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย จะเรียบร้อย คือไม่มีปัญหานะครับจากการที่ได้พูดคุยกับทางกกตในวันนี้ นะครับผมทราบดีว่าอาจจะมีเพื่อนนักการเมืองเพื่อนพรรคร่วมรัฐบาลหรือเพื่อนสสที่ไม่เห็นด้วย แต่ว่าผมได้ตัดสินใจเพื่อที่จะเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของผมตั้งแต่ต้น ว่า เราควรจะมีการเลือกตั้งก่อนที่สภาจะครบวาระ และเราควรที่จะได้เลือกจังหวะเวลาที่เหมาะสมเพื่อขจัดความไม่ชัดเจนความคลุมเครือออกไป เพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเริ่มต้นกระบวนการของการที่จะเร่งรัดการพิจารณากฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็จะดูความก้าวหน้าการทำงานต่างๆซึ่งวันนี้ได้พูดคุยกับทางกกตในรายละเอียด แล้วก็ไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมครับผมก็จะนำเรื่องกราบบังคมทูลเพื่อให้มีการตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นกระแสข่าวปฏิวัติเงียบที่เกิดขึ้นนะคะนายกรัฐมนตรีจึงแสดงท่าทีไม่วิตกกังวลนะคะกับกระแสข่าวดังกล่าวพร้อมกับระบุว่าถ้าหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็ให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไร
นายกให้เห็นล่าสุดคุณสดศรีออกมาพูดเรื่องรัฐประหารเงียบอีกครั้งแล้ว
ไม่ทราบ
ตัวท่านนายก
ผมไม่ได้ติดตามนะครับ
คือคือสิ่งที่คุณสดศรี
ผมไม่ได้ติดตามครับผมทำหน้าที่ของผมครับ
คือแต่แต่
ก็มันไม่มีปัญหาแล้วครับก็เดี๋ยวไปไปเลือกตั้งกันนะท่านก็จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยมันก็ไม่มีครับ
คือวันนี้หน้าที่ของกกตเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างคะ
ท่านก็ไปจัดการเลือกตั้งให้มันเรียบร้อยครับ
แต่แต่ว่าการ
ไม่มีครับไม่มี
คือสิ่งที่คุณสดศรีพูดสอดคล้องกับสิ่งที่คุณสุเทพพูดพอดีเรื่องเรื่องการวางตำแหน่งมทหนึ่งไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ย
เรื่องไหน อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วครับไม่เกี่ยวกันแล้วครับหน้าที่ของเราตอนนี้นะครับช่วงเวลานี้ก็คือแก้ปัญหาแล้วก็บริหารบ้านเมืองไปนะครับจนกระทั่งมีการยุบสภายุบสภาก็ฝ่ายที่จัดการเลือกตั้งก็ไปทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งพรรคการเมืองก็ไปแข่งขันกันเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของสภานะครับที่จะมาเลือกนายกรัฐมนตรีทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไปก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
คือบรรยากาศเนี่ยมันกำลังไปสู่การเลือกตั้งแล้วทำไมยังคงมีการพูดถึงการปฏิวัติอยู่เรื่อยๆ
อ่าไม่เป็นไม่ทราบครับต้องถามคนพูดครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดนะ
ขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะคือในส่วนคนเสื้อแดงและก็พรรคเพื่อไทยนั้นก็มีการจัดกระบวนทัพและความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นตามคำประกาศยุบสภาของนายกรัฐมนตรีซึ่งจะเห็นได้ว่าในการจัดสรรปันส่วนการวางตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งในระบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็จะพบนะคะว่ามีรายชื่อของบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงหลายระดับเข้าไปเป็นผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยในระบบบัญชีรายชื่อแล้วด้วยกันถึงสิบสองคนจากโควต้าที่จัดเอาไว้ให้กับคนเสื้อแดง ยี่สิบ ที่นั่งด้วยกัน และก็สอดรับราคากับการวิดีโอลิงก์ของพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาว่าการเลือกตั้งนั้นต้องเกิดขึ้นและมีขึ้นอย่างแน่นอนในปีนี้
พี่น้องครับ ขอย้ำอีกครั้งครับ เลือกตั้งยังไงไงมันจะมันจะดึงยังไงก็เลือกตั้งปีนี้ เมื่อเลือกตั้งปีนี้พี่น้องก็ต้อง คิดว่าวันนี้สิ่งที่ดีที่สุด คือการต่อสู้ในสันติ และโดยเฉพาะยิ่งวิถีทางที่ถึงประชาธิปไตย ถึงแม้เขาจะไม่ประชาธิปไตยเราก็ต้องยึดประชาธิปไตย เราต้องช่วยกันครับนำความเข้าใจนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปให้รู้ว่า ถ้าเราไม่อยู่อยู่เมื่อเราไม่ช่วยกันยืนอยู่บนความถูกต้อง เราไม่ช่วยกัน ที่จะทำให้สิ่งที่บ้านเมืองดีขึ้นได้ ด้วยสิ่งที่มันถูกต้องถูกหลักการ บ้านเมืองก็จะไปลำบากแล้วอนาคตลูกหลานเราก็จะลำบาก ผมมั่นใจครับว่า คราวหน้านี้ พี่น้องประชาชน เป็นคนตัดสินครับ ว่า จะอยู่กับของแพง อยู่กับคอร์รัปชันและล้มเหลวอย่างนี้ หรือก็จะอยู่กับสิ่งที่ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ความสุขประชาชน สร้างรายได้ให้เพียงพอ ให้ประชาชนหมดหนี้หมดสิน แล้วก็อยู่กับความยุติธรรม อยู่กับเสรีภาพที่มีความเคารพในการตัดสินใจของประชาชนเคารพในความสามารถของประชาชนถามว่าจะเลือกยังไง
ค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะคะถึงความพร้อมของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายแล้วค่ะทางด้านการเมืองนะคะในการเตรียมการลงสู้ศึกนะคะสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นค่ะในขณะที่นะคะการออกมาเปิดประเด็นในเรื่องของการปฏิวัติเงียบของคุณสดศรีที่ออกมานั้นนะคะเราก็คงจะต้องพิจารณากันด้วยแหละค่ะว่าการปล่อยข่าวในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก